5 5 มันเปิดแล้ว สวัสดีครับ ผมคือดีเจ เอาละผมมาจากเล่าเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ ช่วงนั้นผมกำลังมองหาบ้านราคาถูก และผมก็เจอบ้านหลังหนึ่ง ราคามันถูกจนน่าตกใจผมรีบตัดสินใจซื้อทันทีโดยไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลย ตอนนี้ผมเสียใจมากที่ไม่ได้คิดให้รอบคอบกว่านั้น ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไป ผมก็เจอบางสิ่งแปลกๆ รอยคราบสีดำบนผนัง มันมีรูปร่างเหมือนเงาของมนุษย์ ถ้าคุณคิดว่าแค่นั้นมันยังไม่น่ากลัวพอ ผมมาจะบอกว่ามันคือเงามนุษย์จริงๆ ใช่ครับ คุณอาจคิดว่าผมคิดไปเอง แต่เปล่าเลยมันอยู่ตรงนั้นจริงๆ ผมพยายามจะทำความสะอาดแต่ไม่ว่าจะเช็ดแค่ไหนมันก็ไม่จางหาย ตอนนั้นผมยังคิดแบบคนโลกสวยว่า อ้อคงเพราะคราบนี่แหละบ้านเลยราคาถูก แต่เปล่าเลยมันไม่ใช่แบบนั้น วันหนึ่ง ผมนั่งอยู่ในบ้านแล้วเผลอพูดกับตัวเองว่า ทำไมฉันไม่รวยขึ้นสักทีนะ อัญประกาศคู่จุดจุดจุด แล้วมันก็ตอบกลับมาด้วยเสียงแปลกๆช้าๆ ทำไม ฉัน ไม่ รอวยอ สะที นะ ใช่ ตอนนั้นผมเริ่มคิดว่าผมคงหลอนไปเอง และพยายามไม่ใส่ใจ แต่ในคืนนั้นผมเริ่มสังเกตว่าผิวกายของผมดูมืดลองอ ทีละนิดทีละนิด อัญประกาศคู่จุดจุดจุด และแล้วผมก็เห็น มัน เงานั่น มันเริ่มดูเหมือน ตัวผม มากขึ้นเรื่อยๆ อัญประกาศคู่จุดจุดจุด และเมื่อผมรู้ตัวอีกทีมันก็สายไปแล้ว แม้ว่าผมจะย้ายออกจากบ้านหลังนั้น แต่ร่างกายของผมยังคงค่อยๆกลายเป็นเงา อัญประกาศคู่จุดจุดจุด มันน่าจำนะครับว่าในวินาทีสุดท้ายของชีวิตผมกลับเลือกที่จะบันทึกเสียง ได้โปรดจำผมไว้ ได้โปรด อัญประกาศคู่จุดจุดจุด ผมยังมีตัวตนอยู่ ใช่ไหม